สวัสดีค่ะนะคะแม่ครูอ้วนจะเฮ็ดแกงส้มกับมื้อนี้ก็เลยว่า เอา วัตถุดิบในการเฮ็ดน้ำ น้ำไอ้แกงส้มนี่เฮ็ดจั่งใดนะคะน้ำพริกแกงส้มแม่ครูอ้วนเฮ็ดเองค่ะอยากได้รสชาติใดเฮ็ดเองค่ะ สำหรับวัตถุดิบแม่ครูอ้วนใส่นะคะก็จะมี อันนี้นะคะ หอมแม่ครูอ้วนใส่หอม เขาเอิ้นหอมอีหยังก็ล่ะหอมหอมแดงนั่นแหละแต่มันซุ่มเป็นหัวใหญ่ๆแหม
มะขามเปียกด้วย
เออใส่ค่ะ มักใส่หลายก็เอามักแซ่บหอมหลายก็ใส่หลายค่ะแล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ กะปิแล้วก็ พริกนะคะใส่พริกแห้งนะคะแล้วก็กระชายหัวกระชายอย่าใส่หลายเด้อค่ะใส่จากหัวน้อยๆก็ได้สองหัวน้อยๆก็ได้แล้วแต่มักนะคะ
แล้วก็มะขามเปียกด้วย
เสร็จแล้วก็ตามด้วย รสดี บ่ใส่หลายนะคะ แล้วก็น้ำปลา เกลือนะคะ เกลือก็จะใส่เยอะมันจะเค็ม นะคะ แล้วก็ นี่ล่ะ ผงชูรส ผงนัวเขาเจ้าเอิ้น แต่เฮา บ่ใส่หลายนะคะแต่ว่าผู้ใดว่า ใส่หน่อยมันบ่แซ่บประสันก็ใส่ตามชอบใจนะคะตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะหรือผู้ใดมีน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บบ้านเฮาเนี่ยนะคะหรือน้ำตาลอ้อยเนี่ยเอาใส่รสค่ะแซ่บกว่ากันเด้แต่ว่าแม่ครูอ้วนบ่ได้เอาไปตลาดเพราะท่านได้ไปซื้อมานะคะก็เลยใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่เป็นตัวชูแกงส้มเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าบ่มีน้ำตาลนี่สิบ่แซ่บเลยนะคะแต่ว่าเฮาอย่าใส่หลายคันใส่หลายมันสิเป็นของหวานแกงส้มนะคะ เอาซ้ำนี่แหละค่ะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำค่ะเพราะกะว่าเฮาปั่นของมันแตกนี่แหละวัตถุดิบซุมนี้มันแตกแล้วค่ะอย่าใส่น้ำหลาย ปิดฝาเครื่องปั่นค่ะแล้วก็ปั่นโหลดมาที่นี่ ปั่นเลย เรียบร้อยแล้วจ้ะน้ำพริกแกงส้มเนาะ สูตรยายรุ่นอันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะเด้อ บางคนอาจจะบ่มัก กระชายก็ได้แต่ว่าก็บ่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าไม่ควรมักค่ะนี่ค่ะ ออกมาเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้นะคะเขาจะใส่หม้อเลยค่ะ ใส่หม้อเพื่อที่จะทำเป็นแกงส้มเลย อย่าเอาน้ำใส่หลายเด้อค่ะแกงส้มสายบัวอย่าเอาน้ำใส่หลายเพราะหยังบัดตี้เพราะว่า ในสายบัวที่เราล้างน่ะน้ำมันมีอยู่ในสายบัวอยู่แล้วนะคะ อยากได้รสชาติใดปรุงแต่งเอาค่ะสำหรับน้ำพริกแกงส้มบ่ตายตัวนะคะสูตรไม่ตายตัวนะคะแล้วแต่ใครชอบรสชาติแบบไหน ก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มปลากระป๋องแล้วก็การเฮ็ด น้ำพริกแกงส้มนะคะเฮ็ดจังไดนะคะที่ขาดบ่ได้เลยนะคะวัตถุดิบทุกอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ที่ขาดเลยบ่ได้ก็คือกะปิค่ะพี่น้องกะปิ ต้องใส่ค่ะขาบ่ใส่นี่โอ้บ่แซ่บเลยนะคะไม่อร่อยเลย นะคะเอา นี่คือหม้อแกงส้มแม่ครูอ้วนนะคะนี่แม่ครูอรุณนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่ปลากับใส่ สายบัว สำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำน้ำพริกแกงส้ม ก็เอามาฝากเท่านี้แหละค่ะพี่น้องจ้า